พาหมาออกมาเดินเล่นเพื่อนๆจ๋ามาชมวิวไปนำนู่นพี่ใหญ่ก็วิ่งออกก่อนละพี่โบ อันนี้ก็น้องสตางค์เด้อเพื่อนๆมานั่งเยี่ยวให้เพื่อนๆเห็นอีกแหละ <laughs> ไปจ้าพากันไปอันผ้าออกมาถ่ายคลิปชมวิวเพื่อนๆชมวิวบรรยากาศตอนเช้าๆเพื่อนๆจ๋าได้ยินเสียงอันน้ำไหลเพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหลบ่โอ้ยน้ำมันก็มาหล่นคลองแล้วเนาะเพื่อนๆน้ำมาหลายหลายแล้วเพื่อนๆจ๋าน้ำมาหลายหล่นคลองฝนก็คือจิลินนี่เพื่อนๆจ๋าอากาศมืดๆครึมๆเนาะบ่มีแดดเพื่อนๆอากาศมืดๆครึมๆบ่มีแดดลูกสาวก็วิ่งออกก่อนละเพื่อนๆลูกสาวลูกชายวิ่งไปนู่นละ ยายกบจะพาเพื่อนๆมา ชมน้ำตก <laughs> น้ำตกธรรมชาติสไตล์บ้านนอกบ้านนอกเล่านี่แหละเพื่อนๆจ๋าน้ำตกบ้านนอกเนาะเพื่อนๆได้ยินเสียงบ่หนู เสียงบึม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 ยายกบอันว่ามันไหลแรงกว่าวันที่ยายกบมาถ่ายเด้อเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะยายกบก็เดินมาเพื่อนๆนี่ชมบรรยากาศไปนั่นแหละเพื่อนๆบ่มีอะไรดอกถ่ายคลิปไปถ่ายเป็นถ่ายคลิปยาวยายกบพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศอ่ารอบคลองเพื่อนๆน้ำเสียงน้ำไหลมาใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆเสียงดังมากๆเลย ต้นตาลก็สวยงามนี่เพื่อนๆจ๋าเป็นตาลหมอเด้นี่ต้นนี่ตาลหมอเพื่อนๆนี่ มีหลากหลาย กอพงกอไผ่ เสียงมาใกล้ละดังแล้วเพื่อนๆได้ยินบ่เสียงดังมากๆเลย วันนั้นยายกบมาถ่ายอัน วันนั้นยายกบมาถ่ายมันนั่น ไหลแค่สองช่องเพื่อนๆจ๋าตาน้ำมันมีสี่ช่องมันไหลแค่สองช่อง เดี๋ยววันนี้มาดูเพื่อนๆเพราะว่าเสียงดังแรงเพื่อนๆจ๋าน้ำไหลแรงมากๆเลย โอ้เพื่อนๆน้ำไหลแรงมากๆเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า โอ้ยสวยงามสวยงามเพื่อนๆดู เพื่อนๆดูไหลเต็มสี่ช่องเลย สวยงามเนาะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศแบบโอ้ได้สุดยอดเลยเพื่อนๆจ๋าอยากมีห่วงยางเด้เพื่อนๆห่วงยางเนาะเพื่อนๆจ๋าดูดูดูอันที่มันไหล สี่ช่องเลยเพื่อนๆจ๋าอุ้ยยายกบอยากจะไปถ่ายข้างหน้าเดี๋ยวยายกบจะไปหาเดินลงไปหาถ่ายสดๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวหาทางลงก่อนเพื่อนๆหาทางลงก่อนอันนี้ก็เป็นต้นน้ำอัน น้ำเล็บเยี่ยวเด้เพื่อนๆนี่น้ำเล็บเยี่ยวอันเป็นหน่วยกินได้เด้เพื่อนๆเป็นหน่วยกินได้เนาะนี่กำลังออกดอกเพื่อนๆจ๋านี่กำลังออกดอกเด้ อันแต่คนเก่าๆแก่ๆก็จะรู้เนาะเพื่อนๆเนาะเล็บแมวหรือเล็บเหยี่ยวบ้านยายกบเรียกเล็บเหยี่ยวเนาะเพื่อนๆจ๋าเรียกเล็บเหยี่ยวอยู่กับต้นกอไผ่ เดี๋ยวยายกบจะลงไปถ่ายวิวน้ำให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจ๋าถ่ายวิวน้ำวิวน้ำตกธรรมชาติ หาสถานที่ลงก่อนเพื่อนๆหาทางลงก่อนหาทางลงก่อนถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆเห็นถ่ายวิวสวยๆสวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋าโอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอดเพื่อนๆโอ้ยดูยายกบใจเอาบ่ ล่องมาล่ะเพื่อนๆนี่ล่องมาถักถ่ายเก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆเห็น โอ้ ยเพื่อนๆสวยมากเลย เหมือนน้ำตกเลยอ่ะ โอ้โอ้โอ้ มาแล้วจ้า น้ำตกสวยๆมาเต็มทั้งสี่ช่องเลยหนึ่งช่องสองช่อง สามช่องสี่ช่องเพื่อนๆจ๋าถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูความสวยงามเพื่อนๆโอ้ยถ้ามีห่วงยางเพื่อนๆจ๋าวิ่งเล่นได้สบายสวยงามมากๆ